今日はもう引き返そうかな。明日はもっといけかな。きしむ。
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปคาวาโกเอะ คือคาวาโกเอะมันเป็นเมืองเก่า มีตลาดคนเดินใช่ไหมคะ อะไรเงี้ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆโตเกียว แต่ว่าเรานั่งรถมาแล้วครึ่งทาง เราเพิ่งจะรู้ว่าตลาดนั้นมันปิดทุกวันจันทร์ แล้ววันนี้ก็เป็นวันจันทร์นั่นเองนะคะ วันจันทร์นั่นเอง ก็จะเหลืออะไรให้เราดูบ้างก็ไม่รู้ ก็ลองไปดูนะคะ ที่คาวาโกเอะ จะไปอันนี้ก่อน แต่อันนี้คือที่เขาบอกว่าปิดวันจันทร์นะนะ ก็คือเรามาลงที่สถานีคาวาโกเอะใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะนั่งรถบัสไปต่อนะคะ ถ้าใครมาลงที่สถานีคาวาโกเอะแล้วก็มาต่อรถบัสที่เบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเอง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ไม่ก็ดูป้ายไง เดินออกมาจากสถานีแล้วก็ดูป้ายรถบัสแล้วก็ดูเบอร์หนึ่งแค่นั้นเอง ก็มาขึ้นเพื่อที่จะไปเมืองโบราณ แล้วเราก็ลงรถบัสนะคะ มาลงที่นี่จิบะไก่นั่นเอง ให้ดูเมือง คือเมืองมันสวยมาก
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートで
แล้วก็โค้กของที่ญี่ปุ่นนะ แต่ละที่แต่ละเขตจะ
いくつかにちぎれて
มีชื่อไม่เหมือนกันใช่ปะ
断続的な絵になったのです。
โต เออ ถ้าซื้อที่โตเกียวก็จะเป็นโตเกียวซื้อที่ไซตามะก็จะเป็นไซตามะ
銀河を旅する星の子らはイソムニアの影みたい。抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。出かけた君は流れ歌方のごとく消えてまた誰かの愛に触れて、それは君をかたどるでしょう。
ร้านค้าส่วนใหญ่จะปิดหมดแล้ว เนื่องจากว่านี่เป็นเวลาถึงหกโมงเย็น <laughs> ซึ่งเรามาช้ามากเลย ปะ ถ่ายรูปกัน ไปดิ
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らは。
มันมีที่เที่ยวหลายที่นะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าปอเนี่ยมาช้า นะคะ ออกมาช้ามาถึงที่นี่ก็ห้าหกโมงเย็นแล้วเนาะมาถึงก็ร้านค้าก็ปิด คือถ้าใครมีเวลาว่างทั้งวันนะคะ ก็แนะนำให้มาที่ไซตามะที่นี่นะคะ จะมีเป็นแบบว่าใครชอบแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็คือต้องที่นี่นะ จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมาย แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลย ให้เราได้ซึมซับความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นของ จริงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันต่อนะคะ อาจจะไปชิบูย่าเนาะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ก็จากไซตามะเข้าโตเกียว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชิบูย่า <laughs> กำลังจะเดินออกจากสถานีรถไฟนะคะ เพื่อไปตรงถนนชิบูย่าแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่ม แล้วนะคะ ก็จะพาไปดูชิบูย่าตอนกลางคืนว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าชิบูย่าตอนกลางคืนอ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นแหล่งแบบว่าท่องเที่ยวราตรีกันเลยทีเดียว แต่ว่าเราไม่ได้มาเที่ยวราตรีกันเลยนะคะ เรามาหาของกิน เดี๋ยวไปดูนะคะ
銀河を旅する星の子らは大サムニアの影みたい。抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。
นี่นะคะจะเป็นอนุสรณ์ของ หมาที่ชื่อว่าฮาจิโกะนะคะ ซึ่งจะอยู่หน้าสถานีชิบูย่าเลย แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ ก็จะชอบมาถ่ายรูปกับเจ้าหมาฮาจิโกะตัวนี้นะคะ ที่ชิบูย่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาก็คือถนน เขาเรียกนะถนนข้ามฟากอะค่ะ มันเป็นห้าแยกใช่ไหมคะมันเป็นถนนข้ามฟากห้าแยกอะค่ะ ที่ให้คนเดินข้ามสัญจรกันไป ซึ่งตรงเนี้ยนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้นะ คนก็จะแบบว่า เดินกันพลุกพล่านมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะถ่ายรูปไปด้วยเดินไปด้วย อย่างที่เราทำตอนนี้
深い水にたゆたう君にどうかまた出会いますように。長い夏の朝に目覚め、やがて歩き出すまで。
คือมาถึงชิบูย่าที่ญี่ปุ่นนะ แต่รู้ไหมว่ามากินอะไร มากิน เอ็ม เค ซุกี้ คืออยากกิน เอ็ม เค ไง แต่มันเป็นที่ชิบูย่า น้ำจิ้มเหมือนกับที่ไทยนะ แต่ที่นี่เขาจะเป็นคอร์ส คือคิดเป็นชั่วโมงสั่งได้ไม่อั้น ก็เป็นสองน้ำ ให้เราได้เลือก เดี๋ยวจะลองกินกัน ไปกินกันดีกว่า หิวมาก ที่กิน เอ็ม เค ที่นี่นะคะ ความต่างของ เอ็ม เค ที่ญี่ปุ่นกับ เอ็ม เค ที่ไทยคือ เอ็ม เค ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีหลายน้ำให้เราเลือกนะคะ เลือกได้สองน้ำ แล้วก็ เอ็ม เค ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีให้เลือกว่าจะเอาเป็นแบบว่าสั่งแยกเหมือนแบบ เอ็ม เค ไทย หรือว่าจะเอาเป็นคอร์สก็ได้นะคะ เป็นคอร์สเขาก็จะมีหลายๆคอร์สให้เราเลือก อย่างอันเนี้ยก็เป็นคอร์ส ธรรมดา ก็จะมีแค่เนื้อหมู แล้วก็เป็นผัก แล้วก็มีพวกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ให้เราเลือกสั่งได้ในเวลาที่กำหนด เขาให้เวลากิน เก้าสิบ นาที น้ำจิ้มเหมือนกับ เอ็ม เค ที่ไทยเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีความต่างอะไรเนาะ แต่น้ำซุปนี่ก็คือโอเคให้เขามีให้เราเลือกหลายอย่าง อย่างเช่นที่เลือกอันนี้คือเลือกเป็น อย่างอันนี้ที่ปอเลือกนะคะ เลือกเป็น เป็นไทซุกี้คอร์ส ก็คือเขาก็จะมีเวลา เขาก็จะมีตรงนี้ค่ะ ให้เรากดเลือกเมนูได้เลย ใครมาชิบูย่าแล้วอยากกิน เอ็ม เค แบบญี่ปุ่นก็ลองมาดูนะคะ
歌う君にどうか。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดเซนโซจินะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดว่าอาซากุสะนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครนึกไม่ออกนะก็จะเป็นวัดโคมแดงอะใหญ่ๆหน้าวัด อันนั้นแหละที่แบบคนมาโตเกียวแล้วชอบแบบมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างนะที่เนี่ยมันน่าเที่ยวมาก เพราะว่านอกจากคุณจะมาศาลเจ้ามาเพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรแล้วเนี่ย มันยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญอีกนะ มันแบบมีของให้ช้อปปิ้งเยอะมาก มันจะมีตลาดทั้งเส้นเลยนะ ให้เราได้ช้อปปิ้ง แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะ สามสิบเอ็ดองศา
瞬きの間の一秒に君が作り上げて
เนื่องจากรู้ว่าจะมาวัดก็เลย
いる。
ใส่เสื้อสีแดง เข้ากับธีมวัดมากเลย กล่องเซียมซีเขาอะจะเป็นแบบเนี้ย จะแบบว่ากล่องเซียมซีจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นแค่รูเนี้ย แล้วก็ให้เราเขย่าเขย่าแบบเอาออกมาอย่างเงี้ย จะไม่เหมือนของไทยอะ อยากเสี่ยงนะ แต่ว่า อ่านไม่ออก ไปไหว้พระดีกว่า อันนี้นะคะ ก็คือจะรับควันธูปนะ เพื่อที่แบบว่าให้สิ่งไม่ดีออกไป แล้วก็รับสิ่งดีๆเข้ามา การเขาเรียกว่าอะไร รับควันธูปคือจะควักควันเข้าหาตัวเองสามครั้ง หลังจากรับควันธูปแล้วเราก็จะรู้สึกได้ถึงสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรา เช่นมะเร็งเอ่ยหายใจไม่ออกเอ่ย เออ นี่คือสิ่งดีๆเหรอวะ สิ่งดีๆสิ่งดีๆห้ามพูดไม่ดี
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくってはデカデカと時は流れ、穏やかな波に揺られ、また誰かの明日に触れて、いつか僕
วัดอาซากุสะนะคะก็เราตรงนี้ก็จะเห็นวิวโตเกียวสกายทรีด้วยนะ ซึ่งถ้าใครมาทางโซนนี้นะคะ เที่ยววัดอาซากุสะเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวโตเกียวสกายทรีต่อได้เลย หรือใครอยากจะแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาอยากจะมาถ่ายรูปก็ถ่ายมุมนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเขามีการจัดโซนให้เราได้ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートで
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตลาดอาเมโยโกะนะคะที่อูเอโนะ
いくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。
มันเป็นย่านขายของถูกเลยนะ
銀河を旅する虫の子らはガラス人形の
คือมีทั้งอาหารสด แบรนด์เนม คือแบบมีทุกอย่างเลย
馬みたい。
ซึ่งเป็นโซนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมากันเยอะเพื่อมาซื้อของฝากนะคะ
抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。デカデカと君は流れ、歌方のごとく消えて、また誰かの愛に触れて、それは君をかたどるでしょう。遠く深い水にたゆたう君にどうかまた出会いますように。長い夏の朝に目覚め、やがて歩き出すまで。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฮาราจูกุ แต่ว่า ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้ว ซึ่งร้านก็ทยอยเก็บกันหมดแล้วนะคะ ใครที่จะมาโซนนี้นะฮาราจูกุก็คือที่รู้ๆกันอยู่แล้ว คือมันเป็นโซนของวัยรุ่นเนาะขายของกระจุกกระจิกน่ารักขายของแบบว่าเป็นแหล่งวัยรุ่นนะเนาะแล้วก็ ทีเด็ดของฮาราจูกุคือทุกคนมาแล้วก็คือต้องมากินเครปของที่นี่นะคะ ร้านเครปขายเยอะมาก ซึ่งเลือกเลือกกินกันได้เลยนะ เพราะว่ามันมีเครปเยอะมาก แล้วก็มีแบบว่ามีเป็นร้อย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 ๆหน้าร้อยร้อยๆแบบเลยอะให้เราแบบว่าเลือกกินอะ เห็นไหม อันนี้คือแบบเคฟทั้งหมดนะคะ คือมันเยอะมากจริงๆ คือยังไงลองมากินกันดูนะ แล้วก็ถ้ามาก็อย่าให้เกินสองทุ่ม เพราะว่าถ้ามาหลังจากสองทุ่มเนี่ยร้านค้าต่างๆก็จะเริ่มเก็บกันหมดแล้วอะไร
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては深々と時は流れ、穏やかな波に揺られ、また誰かの明日に触れて、いつか僕をかたどるでしょう。遠く深い湖だよと君にどうか。
มันก็มีภาษาอังกฤษให้อยู่เนาะ อืม คนที่มากินก็ น่าจะ ไม่ยากอยู่แล้วแหละ
อันนี้เลือกความเข้มข้น อันนี้ชอบกินแบบ strong ชอบกินเข้มข้นเข้มข้น อันนี้เป็นกระเทียม garlic อันนี้ก็หนึ่งหัวเลย แล้วก็อันนี้เป็น ต้นหอม อันนี้เรียกว่ามีหมูหรือไม่มีก็เรียกว่ามี อันนี้เลือกระดับความเผ็ด นี่เป็นคนกินรสจัดและเผ็ดมาก แล้วก็อันนี้คือเส้นนุ่ม เลือกความนุ่มจากเส้น
ก็ตอนนี้ได้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ หลังจากที่แบบว่านั่งรออยู่สัก ไม่ได้นั่งรอสิยืนรอด้วยซ้ำยืนรออยู่สักพักใหญ่เลย ก็อยู่ญี่ปุ่นมาสองปีใช่ปะพอกินราเมงมา อิจิรันเนี่ยคือปอชอบมากเป็นอันดับหนึ่งเลยอะคือชอบ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเขาเรียกว่ากลิ่นกลิ่นน้ำซุปหมูอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ชอบนะ เพราะว่าอิจิรันเป็นน้ำซุปหมูที่แบบเข้มข้นมากจริงๆนะคะ ก็อยากจะสั่งเพิ่มนะคะ ก็คือสามารถ มาเลือกมาติ๊กที่ใบนี้ได้เลยนะคะ เลือกติ๊กได้เลยแล้วว่าเราจะเอาอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็กดเรียกพนักงานนะคะ จะมีปุ่มให้กดเรียกพนักงานตรงนี้ แล้วเราก็จ่ายเงินสดให้เขาเลย นะคะ お待たせいたしました。お待たせいたしました。คือที่สั่งมาก็จะมีราเมงหนึ่งชาม ข้าว แล้วก็ไข่นะคะ ไข่จริงๆคือต้องปอกเองนะ อืม คนญี่ปุ่นนะเวลากินถ้าอร่อยต้องเสียงดัง ต้องซูดให้เสียงดัง ถ้ากินเงียบๆแบบคนไทยอ่ะ ถือว่า ไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองซูดแบบคนญี่ปุ่นดูนะ ดูไม่เป็นอ่ะ มันไม่ขึ้นเหรอ กินอิ่มแล้ว อร่อยมาก คือเมื่อกี้ที่ให้ดูชามของปอนะ คือปอเลือกความเผ็ดระดับสิบ เขาจะมีให้เลือกระดับหนึ่งถึงสิบปอเลือกระดับสิบพริกมันก็เลยเยอะ ไม่ต้องตกใจนะว่าแบบว่าใครมากินแล้วเฮ้ยมันดูเผ็ดอะไรเงี้ย มันสามารถเลือกระดับได้ แล้วก็ อันนี้ของเมาส์หน่อย คือเคยมีคนมาถามปอว่า เนี่ยมาญี่ปุ่นเนี่ยมีอาหารอะไรแนะนำอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเราก็เลยบอกเขาไปว่า ให้มาลองกินอิชิรันซีเนี่ยเป็นราเมงข้อสอบอ่ะ เอออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยราเมงข้อสอบกินที่ไทยก็ได้ไหมอะไรเงี้ย คืออยากจะบอกว่า มันไม่เหมือนกันนะ เฮ้ยคือมันไม่เหมือนกันจริงๆ มันไม่เหมือนกันจริงๆ คือต้องมาลองเองว่าราเมงข้อสอบที่ไทยกับราเมงข้อสอบที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันต่างกันยังไงนะคะ รสชาติอะไรเงี้ยมันยังมันมันมันมีความต่างกันอยู่นะ คืออยากให้มาลองจริง ๆ ว่า เอ้ยทำไมมันถึงได้ได้ดังได้ถึงแบบมีคนยอมยืนรอต่อคิวนานๆเพื่อที่จะได้มากินตรงนี้นะคะ คือถ้ามาถ้ามีโอกาสมาญี่ปุ่นก็อยากให้มาลองทาน ดูนะคะว่าเอ่อราเมงข้อสอบของญี่ปุ่นนั้นเป็นยังไง นี่นะคะอยู่ที่สนามบินนาริตะนะกำลังจะขึ้นเครื่องกลับไทยแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าครั้งต่อไปจะพาไปที่ไหน <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็คือขอเตรียมตัว เอ่อ เช็คอิน ขึ้นเครื่องกลับไทยก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
今日はもう。